ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงลงพื้นที่เกาะติดเหตุการณ์หลานติดยาคลั่งใช้มีดไล่ฟันตัดหัวอาซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหิ้วใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งในบ่อทรายอ้างแค้นเรื่องส่วนตัวเหตุเกิดในพื้นที่หมู่ 1บ้านหนองจอกตำบลขอพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งขณะนี้ยังงมหาหัวไม่เจอล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 10 โมงที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเริ่มปฏิบัติการค้นหาส่วนหัวของนายวาสนารักจิตอายุ 52 ปีที่ถูกนายเกียรติศักดิ์รักจิตอายุ 36 ปีหรือว่าเอกนะครับหลานชายกล้าตัดหัวนำไปทิ้งในบ่อทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในวันนี้ได้มีการระดมนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัย 5 หน่วยมาช่วยกันดำน้ำค้นหาทั้งหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีต้งเสียเสี่ยงถึงหาดใหญ่ชุดประดาน้ำมูลนิธิ ช่องเต็กเสี่ยงตึงอำเภอเมืองพัทลุงชุดประดาน้ำมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดสตูลและก็หน่วยกู้ภัยรัตภูมิธรรมาวาสนะครับเนื่องจากบ่อทรายแห่งนี้มีความกว้างและลึกประมาณ 7-8 เมตรและก็น้ำขุ่นทำให้การค้นหานี้ยากครับรวมทั้งพิกัดการชี้จุดของนายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหาไม่ชัดเจนในวันนี้จึงต้องปูพรมดำน้ำค้นหากันอีกรอบในบ่อทรายแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพิกัดที่ผู้ต้องหาบอกว่านำหัวไปทิ้งส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับขณะนี้นายเกียรติศักดิ์ผู้ต้องหายังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.รัตภูมินะครับเพื่อรอสอบปากคำและก็แจ้งข้อหาดำเนินคดี โดยคาดว่านะครับไม่น่าจะมีการนำตัวมาทำแผนในที่เกิดเหตุนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงทั้งในเรื่องของการค้นหาหัวและก็เรื่องของการดำเนินคดีอะไรพวกนี้แหละครับทีมงานตัวพ่อเรายังคงเกาะติดอยู่ในพื้นที่นะครับ